ตามหาเก็บไข่น้ำเลาะคลองจ้ะพี่น้อง น้ำคลองน้ำเบิ่ม มีอีกอยู่ มุมมุมทั้งพี่ละ จักเขาไปไข่มุมใดเนี่ยเขาต้องย่างหา เขาสิไข่น้ำหน้านี่ล่ะ อันอยู่มุมใด ของเขา มองนี่เขาสิพ่อมาอยู่บ่ ย่างตามคันนา ข้างคลอง ส่วนมากก็มีแต่กา กากิน กามักได้ไข่เป็ดไข่ไก่ ย่างตามคันนา เขาก็มาอยู่น้ำมันนี่ ข้างคลองมีคลอง ก็สิมาเล่นอยู่แถวนี่ นี่เด้ น้ำมันนี่ก็มีตั้งแต่ เขาไข่ไว้บางที่ก็ โอ้ยบางที่ก็ไก่กาเข้ามากินเล่นเห็นบ่นี่เขาก็มาเจาะกิน ไก่ เขามาเจาะกินเบิด กาหลายทงไห้ทงหน้าพี่น้อง เห็นแต่ว่ามันกาเจาะกินคือหน่วยหนึ่ง ไก่กามันเจาะกิน อันนี้หน่วยเดียว บ่มีเลย มุมใด บ่แม่นน้ำขังมันหรอบ่ น้ำขัง หน่วยนี่มันเน่าแล้ว นี่หน่วยนี่มันเน่าแล้วนี่ อืมอืมห้อยกากิน เน่า กามันตาแหลมขึ้นหยัง บ่เออเดี๋ยวเขาไปก่อนบ่ทันเห็น แถวนี้บ่มีบ่หมูนี่ ย่างหาแถวนี่ไหม ติ เพราะว่ามัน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 อันนี้เนาะอีกามันเห็นเนาะ เออ อีกามันเห็น ถ้ามันอยู่จังสันน่ะใครอยู่ ทั้งกกดูไปเบิ่งหรอบ่ เบิ่ง กา มันมักกิน
มันเตียงไว้หั่น
ว่ะ
มาเบิ่งเดี๋ยวไปกัน
บ่ย่าง
เห็นหรอกเตียงไว้ไว้
เด้
มันสิโตมันจังไว้พี่
อันนี้อันนี้พี่พี่เบิ่งก็เห็นอยู่นี่
ทางลง เออ
อ่ะเอามาเลยเห็นแล้ว เห็นเลย เอามาเลยพี่ออกมาเห็น เออจับดีๆลงทางอันนั้น โอ้ยมีแต่ห้อยกินมันเสียงไหวเนาะ เออ เก็บเลยเออน่ะ เก็บเก็บ เขาจะ เขาจะเอาอัน หญ้าปกไว้ ก็จะหาไข่น้ำมันนี่ล่ะ ที่กับกากิน หากินกากิน ได้ เดี๋ยวได้ ขึ้นมาสั่นหนึ่งก่อน นี่สิรับเถอะ อึ๊บ โอ้ย ต้องขึ้นมา พี่น้อง ก็ได้พ่ออัน แย่ได้พ่อได้เฮ็ดไข่เค็มอยู่พี่น้อง เขาก็สิมาหาไข่น้ำมูนี่ล่ะพี่น้อง หาไข่น้ำมูนี่ ว่า อันนี้ก็ได้อยู่ดอก พ่อได้เฮ็ดไข่เค็ม ไปบัดที่นี่